เฮ้ยแม่งตาย ไอสัตว์อันตรายหรือเปล่า เรียนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่เรามาอยู่ที่นี่เราจะมาเคารพแก่ศพท่านซีโนนนามปากกาบุตรว่าทิวรี่ สาเหตุจากการตายเกิดจากการมอสาวมากเกินไป และเขาจับได้จึงเป็นเหตุเช่นนี้ทำให้โดนปากกาจิ้มตูดตาย เขาเสียชีวิตณเวลาเที่ยงคืนตรงณที่นี้ วันที่สิบเก้าเดือนมีนาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราจึงมา อยู่ณที่นี้เพราะท่านทั้งหลาย ท่าน มาเริ่มวิธีกันเลยดีกว่าไม่ไหวละ
ไอ้เหี้ยนายกูบอกให้โยนดอกไม้โยนดอกไม้ดิ
เอ้ยโอ้ เหมือนจะแป๊กนะเพื่อน
เฮ้ยหยุดหยุดจบจบไปไหม
เออเออ